สำบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเบิดสุผู้สุคนคลิปนี้สิเม็ดอิหยังคลิปนี้มาต้มปลาแดกพี่น้อง อืม มีคุณยายเพิ่นเอาเพิ่นเอาปลาแดกให้คุณยายเพิ่นเอาปลาแดกให้ กระปุกบักใหญ่ข้อยเสียดายพี่น้องข้อยก็เลยมาต้มไว้ ใส่ผักกระเฉดลงไปเทิงงาเทิงหมาก ของแซ่บ หม้อใหญ่เด้อพี่น้องนี่ข้อยใส่เบิดห่อเลย เวลาเราไปเฮ็ดอิหยังเราก็บ่ต้องปรุงเพิ่มบ่ต้องใส่อิหยังอีก ใส่ผงนัวลงไป ต้มปลาแดกสูตรข้อยบ่มีหยังมีแค่นี้แหละพี่น้องใส่งาผักกระเฉดบางคนเพิ่นก็ใส่กะปิเข้าไปนำบางเจ้าบางคนนะ แต่ว่าข้อยบ่ใส่ข้อยก็นี่ล่ะเป็นหยังคือใส่ผักกระเฉดไว้ที่ผักกระเฉดเพิ่นสิเพิ่มสีสันพี่น้องอืมผงนัวก็สินัวตัว ปิดฝาไว้บัดนี้ ให้เพิ่นเดือดอยู่นี่ล่ะบัดนี้จั่งมาเบิ่งใหม่ แล้วแล้วจ้ะ นี่พี่น้องคันเราใส่ไอ้ ต้มใส่งาผักกระเฉดนี่ใส่ใส่ผักกระเฉดมันก็สิเป็นสีนี่จ้ะ มันก็สิเป็นสีสวยๆ คันอยากให้แดงหลายกว่านี้ก็ใส่หลายกว่านี้ ข้อยก็สิมากรองเอากากออก นี่ ผักกระเฉดที่ข้อยโยนใส่ อ้าวรถขายหยังมาอีกแล้วเนาะบาดที่นี่โอ้ยงึดหลาย แล้วละจ้า แล้วแล้วกรองแล้วเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะชิมแล้วงั้นพี่น้องอืม ออกออกเค็มนิดนึง คันจางหลายมันก็สิบ่แม่นน่ะเนาะต้องให้มันออกเค็มๆนิดนึง เสร็จแล้ว นั่งเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเด้พี่น้อง คันเฮ็ดอยู่ในบ้านนี่บ่ว่าบ่ต้องห่วงเลยหมู่เจ้า เบิ่งแหน่ตอนนี้แมงวันก็ตอมบุมบั่มบุมบั่มอยู่ แซ่บสุดยอด มื้อแลงว่าสิเฮ็ดปลาร้าหลนสู่พ่อใหญ่อ้วนกิน น้ำลายแตกแล้วคิดมากก็ได้ อื้อหนีนี่จากดอกบัดนี้แล้วแล้ว อืม กรองเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าก็บ่แม่นอย่างละเอียดปานใดคันมันบ่มีตอนเลยมันก็บ่แม่นแล้วเนาะอืม โอเคมีสอนอ่อนซ้อนมีสี อยู่ดีมีแฮงปลอดโรคปลอดภัยคลิปนี้บ่มีหยังมาต้มปลาแดกกองปลาแดกสู่หมู่เจ้าเบิ่งมาพาหมู่เจ้าเหม็น แมงวันหลายหลายพี่น้องเอ้ยไปละจ้า